ดีครับคลิปสองครับพี่น้องอ่ะเขาอยู่หน้างานแล้วนะครับ วันนี้สิไปอยู่หมองเบิ้งหมองอยู่หมองเศร้าดิ เออ อ้ายเก้าอี้เจ้าอยู่ไสบ่เห็นดอก คือตึกลาก ข้าวเหนียวส้มตำค่ะขายดีสุด ขายดีสุดคือข้าวเหนียวส้มตำนะครับ ไปใส่
ค่ะบ่ไปค่ะ บ่ไป
โอ้ตายตายโอ้ ก็จะเป็นฝ่าวครับ
ไปโอ้ลาลาไปมาหาเบาเนี่ยมาหาตัวไปนอก ไปเราไปคนดีไปตา
อ๋อ นี่ไงมันมีบัตรทางเข้าออก ทางรถ นี่หลังเวทีอยู่ลักษณะใดเนาะ นี่ยังกด มีบริการจอดรถรายเดือนพร้อม ในกรุงเทพทุกพื้นที่เป็นเงินเป็นทองนะฮะ จะมาจอดกัน พลการไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนกัน นี่คือ ไปหลังห้านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหลังเวทีเราจะมีที่นั่งไหมนะวันนี้นะ ปื๊ดรถพญายหมอด สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ เอาผู้ใดเขาเจ้าเอาเราไปเลี้ยงไว้ในกรงกันสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใดคือเอาเจ้าไปเลี้ยงไว้ในกรงซาน ว่าลูกสาวข่อยบ่ทันตื่นอยู่ ครับ แม่ต้อมสวัสดีครับ มาพญายหมอดเรามีฮอตตู้เย็นนี่เรานี่รีวิวรถเราก็ได้เห็นเราโดน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่ดูหมองนางข่อยอยู่ไสน้อ ไอ้มอด เจ้าเอาเก้าอี้เอาตั่งมา เจ้านั่งไสเวลาเจ้านอนน่ะ เมื่อคืนนี่
นอน
ในนี่เด้ เอา เจ้าเอาโต๊ะไว้ไส
โต๊ะเขาไว้นี่แหละ
เออ
นอนหน้ารถ ช่วงนี้นอนหน้ารถ เพราะว่าจะเอาของพวกนี้กลับบ้าน
เออ เจ้าไปซื้ออยู่ไสนี่ เจ้าไปซื้อของมือสองเด้ เพิ่นเอามาให้เด้
ของพรรคพวกกัน
เพิ่นเอามาให้
ไปรื้อตึกพัทยา ตู้เย็นว่ามัน 10 กว่าเครื่อง
เจ้าก็ไปเทคเอาจากตึกได้แปลงอยู่ข้างหลังกัน
กันนี่แล้ว คันแม่นเขา
หลาย
ให้รื้อนี่ โอ้ย
เฮ็ดเป็นคาเฟ่นะ
ได้ตึกเลย
ขออยู่ทางหลังเอามาเป็นซ่อง
ได้เหล็กเด้อ
ฮะ
กำไรมันอยู่ที่เหล็ก มากินน้ำโค้กให้เห็นอีกแล้ว
เป็นหยัง
บ่กินอยู่
ของผมก็กินนี่ล่ะมื้อนี้
จะขวดด้วยนะแม่
ผมก็กิน ผมก็กินมื้อนี้
น้ำโค้ก อยากกินน้ำโค้กนะ กินน้ำโค้ก
อันเด็กน้อยเฮ็ดก็เป็นตาฮักอยู่เด้อ้าย
ผู้ใหญ่เป็นได
<laughs> ยายเว้าเถาะ นี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์คือบ่ลงรถเกาะ บ่ได้ยิน อ๋อ
ไหว้พระก่อน
โอ้ ตายแล้ว
นี่วันพระ นี่เด้ เลี้ยงเออ
โอเคค่ะ
ดีครับ
โอ้ ก็เลยขออนุญาตทำวัตร
เอาเดี๋ยวเขาจะปะปะตื้อปื้อปูปาด
นี่เอาตู้เย็นเนาะ
ปวดโพด
โอมสิงเนสายันมหา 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 สาธุ สาธุ
เออ
คำนี้แหละ
เอาตู้เย็นนี่ ตู้เย็นนี่มีหยังในตู้บ่น่ะ
อันหอก็เห็น
บ่ได้มีหยังเนี่ย
หอก็เห็น มื้อวานคือบ่เห็น
เห็น เมื่อวานบ่เห็น เราตั้งอยู่ฝั่งนี้
บ่ มีหยัง บ่ได้สังเกตเด้นี่ โอ้
เต็มรถอยู่จักอีหยังแน่
มาจังใด มาแต่ไส มาแต่ไส
คือพวกไปรื้อตึก
ไปรื้อตึก รื้อตึกก็เลยได้ตู้เย็นมาพร้อม
แม่นแล้ว มันเหลืออีกบ่หลายนี่
รถบ้านของแท้เลยนี่
รถบ้านนี่นี่
ตู้เย็น ตู้เย็นบ้านพร้อมนะ
เห็นไหมยังกองอยู่เนี่ย มันไม่หน่อย
ปื๊ด แม่นของแท้
ไปรื้อตึก
มันบ่เอาติ
โรงแรม โรงแรม เวลาเราไปเช่าโรงแรมมันจะมีอะไร มีตู้เย็น มีโต๊ะแบบนี้ใช่ไหม นั่งกินข้าวนั่น แล้วก็มีโต๊ะแบบนี้
เออ
เขาจัดให้เรา ทุกห้องต้องมี ตอนนี้เพิ่นก็เอาออกมา
อันนี้เขาบ่เอาแล้วแม่นบ่ เขาเจ้าบ่เอาแล้วแม่นบ่ เขาเลยเอาให้เฮาแม่นบ่
คือเหมาทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ เหมาทั้งหมดก็เป็นสมบัติของเรา
ใช่
อ๋อ สำพอเราได้เนาะ
เหมาเบิดเลยบ่นั่น
จ้ะ
เอาเบิดเลยบ่
ก็คือบ่ได้เหมา
ของผู้เดียวบ่นี่
บ่
นี่วันของเจ้า ของเจ้าผู้เดียว
ไปเอาของหมู่มาหลังหนึ่ง นี่ เอาตัวนี้คือตัวนี้เลยนี่
อ๋อ
มันก็ดีๆ เหมือนนั่นแหละ แต่ว่า
อันนี้สิเอากลับบ้านหรือว่าสิเอาไปนำจั่งซี้
เอากลับบ้าน วันที่ 16 กลับบ้าน
ป๊าด อีกตั้งหลายมื้อ
ลงบ้านหมดเลย
16 กลับบ้าน
ว่าไม่ยากดอก เจ้าผู้เดียว
พัดลมนี่กองอยู่หั่น ว่ามันภูเขา
โอ้ย พระเจมิ่งซ่อมได้แบ่ง
เอามาสองอัน แล้วก็หมอนในนี่ เอามาสองใบ
หมอนนี่เขาเจ้าเฮ็ดกันใส่เจ้าว่าจักรอบแล้วบ่เนี่ย
จักแล้ว เพิ่นก็สิ
ห้อง ครับ
ห้องนะ
อ่ะ
ห้อง
ห้องศอก
รู้นะคิดอะไรอยู่
เขาห้องศอก โอ้ย เขาว่า เขาจะว่าห้องศอก
แอว เขาปวดแอว เขาห้อง
ปวดแอว ปวดแอว ห้องแอว แม่น ห้องศอก
แม่น แม่น
สาบานสิว่าคิดอย่างนั้นน่ะ เถียง อุ้ย อันนี้แกลลอนยังนี่อ้าย ใส่น้ำมันป่ะนี่
เป็นถัง เป็นถังนั่ง
โอ้ย ถังนั่ง
แม่น ถังนั่ง
บ่ได้เสียมาใส่น้ำ
นี่แหละ สถานที่แหม
ที่ไปเดินเมื่อวาน ทะเลอยู่นี่ เห็นไหม
อันนี้อยู่ไสนี่
อยู่พัทยา
อ๋อ
ตู้เย็นกองอยู่หั่น
อ๋อ เออว่ะ หลายๆ เลย อุ้ย เดี๋ยวปอไปหา
เยอะแยะ
ไปหาหม่องนั่งก่อน โกดเขาอยู่ไสล่ะโกดแม่ แม่ต้อมไปนะครับ
แม่จำไม่ได้หนู
อั่งเปาครับแม่
อั่งเปาเนี่ย ดูแลปลาลูกคอกอยู่
ใช่ครับ ตอนนี้เหลือแต่ปลาซิวเอาฮะ เหรอ แม่เดี๋ยวหนูไปดูที่นั่งก่อน วันนี้แคบไม่มีที่นั่งเลย ใส่กดมาเบิ่ง ใส่ อ๋อ กูจะหม่องเก่า กูยิ่งที่ กดมึงคู่มาอยู่นำกู อีกแล้ว โอ้ นี่ มึงอยู่หม่องนี้ก็ได้นี่ นี่มึงนั่งอยู่กับกูก็ได้ นี่ครับ มาอาศัยพายเพิงพี่แอนอีกแล้วทาง
อันตอนเพิ่นนั่งสมาธิใต้ฮ่มไม้ไหม ผู้ใด นั่นแหม ตอนเพิ่นนั่งสมาธิใต้ต้นไม้พระพุทธเจ้า แล้วเพิ่นจะ
คือสิมักหลายเนาะ อีเวนต์วิกใส่ตู้วานก็ใส่
ใส่แต่หมู่บ้านนี่แหม
เออ
ถอดอยู่
คือสิใส่หลายมักหลายเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ มาครับ ไล่หม่องนั่งแล้วครับ หม่องเก่าครับ
มันจะสี